เคยไหมคะ เราเปิดแอปขาย eBook ด้วยความรู้สึกว่าแบบอย่างน้อยก็น่าจะต้องถูกกว่าหนังสือเล่มแหละนะ แล้วเราก็คือสตันไปประมาณ 3 วิเลยเมื่อเห็นเลขราคาตรงหน้า หนังสือเล่มราคา 350 บาท ส่วน eBook เรื่องเดียวกันราคา 320 บาท ต่างกันแค่ 30 บาทเองค่ะ ทั้งที่เล่มหนึ่งก็คือจับต้องได้วางบนชั้นได้ มีกลิ่นกระดาษ มีน้ำหนักแล้วก็เป็นของเราจริงๆ แต่อีกเล่มก็คือเป็นแค่ไฟล์ในหน้าจอ เอาดีๆจะโหลดมาเป็น PDF เก็บไว้ในเครื่องยังทำไม่ได้เลยค่ะ คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของคนอ่านอย่างเราไม่ใช่คำถามเชิงเทคนิค ไม่ใช่เรื่องธุรกิจ แต่ว่าเป็นคำถามที่เรียบง่ายมากๆว่า ทำไมหนังสือที่ไม่มีหน้ากระดาษ ไม่มีหมึกพิมพ์ถึงยังราคาแทบจะไม่ต่างจากหนังสือเล่มเลย แล้วก็คำถามถัดมาที่แทบจะผุดขึ้นมาทันทีก็คือ แล้วเรากำลังจ่ายเงินให้กับอะไรกันแน่ สวัสดีนะคะทุกคน เติมฝันจาก linendot เองค่ะ วันนี้ฝันจะพาทุกคนมา หาคำตอบไปพร้อมๆกันนี่แหละ เพราะว่าคำถามที่ตะกี้ฝันเกริ่นไปมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ความรู้สึกส่วนตัวของเราคนใดคนหนึ่ง แต่ว่าเป็นคำถามที่สะท้อนประสบการณ์ร่วมของผู้อ่านไทยจำนวนมาก โดยเฉพาะในยุคที่ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปเป็นดิจิทัล ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราคุ้นชินกับแนวคิดที่ว่าดิจิทัลก็คือมันถูกกว่า เพลงที่เราฟังผ่านสตรีมมิ่งก็คือถูกกว่าซื้อซีดี หนังดูผ่านแพลตฟอร์ม ถูกกว่าซื้อเป็นแผ่น แล้วก็แม้แต่ซอฟต์แวร์ หลายอย่างก็เปลี่ยนเป็นรายเดือนในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย แต่พอเป็นหนังสือแล้ว โดยเฉพาะเป็น eBook ในประเทศไทยสมการนี้กลับไม่ทำงานแบบเดียวกันค่ะ หลายคนก็เลยเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย eBook ควรจะถูกกว่าอย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีทั้งต้นทุนกระดาษ ไม่มีค่าพิมพ์ ไม่มีค่าขนส่ง แล้วก็ไม่มีค่าโกดังเก็บสินค้า แต่ความจริงกลับเป็นว่า ราคามักจะลดลงแค่นิดเดียวหรือว่าบางครั้งก็แทบจะไม่ลดเลย ตรงจุดนี้เองที่ความรู้สึกสองอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันในใจของคนอ่าน ความรู้สึกแรกก็คือความไม่เข้าใจค่ะ เพราะว่าในมุมมองของเราที่เป็นผู้บริโภค มันรู้สึกเหมือนกับว่า eBook ควรจะมีต้นทุนที่น้อยกว่าสิ แล้วก็ความรู้สึกที่สองก็คือความลังเล ลังเลว่าจะซื้อดีไหมลังเลว่าราคาแบบนี้มันคุ้มหรือเปล่า แล้วก็ลังเลว่าถ้าเกิดจ่ายเท่ากัน เราควรเลือกอะไร หลายคนอาจจะคิดในใจว่าถ้าเกิดราคาใกล้กันขนาดนี้ เราซื้อเล่มดีกว่าไหม ซึ่งเอาดีๆคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ฝันเจอประจำเลยค่ะ มันแทบไม่ต่างกันเลยอะกับการที่เรามีสิทธิ์ที่จะได้เป็นเจ้าของของมันจริงๆ แล้วก็ มีมันเป็นเล่มๆอยู่กับเรา ได้ต่อไปยาวๆเลยอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลองหยุดคิดอีกสักนิดนึงแล้วก็ ค่อยๆแกะคำถามนี้อย่างใจเย็นเราก็อาจจะเริ่มเห็นว่าปัญหาเนี้ยไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียว แล้วก็ไม่ได้เป็น ผลจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงอย่างเดียว ราคาของ eBook เล่มหนึ่งไม่ได้สะท้อนแค่ต้นทุนของการผลิต แต่ว่าจริงๆแล้วมันสะท้อนโครงสร้างทั้งระบบที่ซับซ้อนกว่านั้นมากๆเลยค่ะ มันเกี่ยวข้องกับโครงสร้างของตลาดหนังสือไทย ระบบลิขสิทธิ์ค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์ม พฤติกรรมของผู้อ่าน แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ วัฒนธรรมการอ่านของสังคมไทยเองเนี่ยแหละ ในต่างประเทศโดยเฉพาะในตลาดอย่างสหรัฐอเมริกา eBook ไม่ได้ถูกมองเป็นตัวเลือกสำรอง แต่ว่ามันคือ รูปแบบหลักของการอ่านสำหรับคนจำนวนมาก ตลาดก็เลยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ตลาดใหญ่เลยแหละ จำนวนผู้อ่านก็เลยสูง แล้วก็การแข่งขันด้านราคาก็เลยค่อนข้างรุนแรงตามระบบอุปสงค์อุปทานปกติเลยค่ะ แต่ว่าในประเทศไทย eBook ยังเป็นตลาดที่เล็ก แล้วก็ยังอยู่ในช่วงที่ ทุกๆฝ่ายเนี่ยระวังตัว สำนักพิมพ์ก็ระวังว่าจะตั้งราคาถูกเกินไปแล้วกระทบต่อยอดขายเล่มหรือเปล่า แพลตฟอร์มก็ระวังเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ นักเขียนก็ระวังเรื่องรายได้ ส่วนผู้อ่านก็ ระวังว่าเงินที่จ่ายไปเนี่ยจะคุ้มค่าหรือเปล่า เมื่อทุกฝ่ายระมัดระวังพร้อมๆกัน ราคาก็เลยออกมาในลักษณะแบบว่าก้ำกึ่งอะค่ะ ไม่รู้จะไปทางไหนดี ไม่ถูก พอที่จะจูงใจแล้วก็ไม่ราคาไม่ต่างกัน พอที่จะให้รู้สึกว่า eBook มีข้อได้เปรียบ ดังนั้นคำถามที่ว่าทำไม eBook ไทยถึงแพงก็เลยอาจจะไม่ใช่คำถามที่ต้องการคำตอบสั้นๆ แต่ว่ามันคือประตูบานแรกที่จะพาเราเข้าไปสำรวจว่าระบบหนังสือในยุคดิจิทัลทำงานยังไง แล้วก็ใครรับต้นทุนอะไร แล้วก็ผู้อ่านอย่างเราเนี่ยยืนอยู่ตรงไหนในโครงสร้างนี้ ในคลิปนี้ฝันก็เลยจะเริ่มจากการแกะคำว่าต้นทุนดูให้ชัดว่า ต้นทุนอะไรหายไป แล้วก็ต้นทุนอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมาใหม่ ที่ทำให้ eBook ไม่ได้ราคาเบาอย่างที่คิด เพราะว่าบางทีแล้วหนังสือที่มองไม่เห็นก็ อาจจะมีน้ำหนักมากกว่าที่เราคาดไว้มากก็ได้ จากที่ฝันเกริ่นไป เราก็อาจจะเริ่มเห็นภาพคร่าวๆแล้วว่า eBook ไม่ได้แพงเพราะว่าใครอยากตั้งราคาแพง แต่ว่าเพราะว่าทั้งระบบยังอยู่ในช่วงก้ำกึ่ง ไม่ใช่ดิจิทัลเต็มตัว แล้วก็ยังไม่ได้กล้าที่จะทิ้งโลกของหนังสือเล่มไปจริงๆ แต่พอพูดถึง eBook ที่ไรคำถาม ไม่สิ ต้องบอกว่าคำอธิบายที่ได้ยินบ่อยที่สุด ก็มักจะเป็นประโยคนี้ค่ะ ก็ eBook มันไม่ได้มีต้นทุนพิมพ์นี่นา ซึ่งประโยคนี้ถูกนะคะ แต่ว่าไม่ทั้งหมดค่ะ ถ้าเรามองแค่ผิวเผิน eBook ดูเหมือนจะลดต้นทุนไปได้เยอะมาก เพราะว่าไม่มีค่ากระดาษ ไม่มีค่าหมึก ไม่มีค่าโรงพิมพ์ ไม่มีค่าขนส่ง ไม่มีค่าคลังสินค้า ในมุมมองคนอ่านอย่างเรา มันฟังดูเหมือนว่าต้นทุนหลักของหนังสือควรจะหายไปเกือบหมดเลยใช่ไหมคะ แต่ความจริงคือ eBook อะลดต้นทุนไปบางส่วน และในขณะเดียวกันมันก็สร้างต้นทุนใหม่ขึ้นมาอีกหลายส่วนเช่นกัน ซึ่งเป็นต้นทุนที่มองไม่เห็นจากหน้าจอค่ะ ต้นทุนแรกเลยที่หลายคนอาจจะไม่ทันนึกถึงก็คือค่าลิขสิทธิ์ ไม่ว่าเนื้อหาจะอยู่บนกระดาษหรือว่าอยู่ในไฟล์ นักเขียนก็ยังคงจะต้องได้รับค่าตอบแทน แล้วก็ในระบบการพิมพ์ส่วนใหญ่เนี่ยค่าลิขสิทธิ์ eBook มักจะถูกคำนวณในอัตราใกล้เคียงหรือว่าบางครั้งก็เท่ากับหนังสือเล่มนะคะ จากมุมมองของนักเขียนในเนื้อหาคือสิ่งเดียวกัน ใช้เวลาเขียนเท่ากัน ใช้แรงสมองแรงใจแล้วก็ประสบการณ์เท่ากัน การที่มันถูกอ่านผ่านหน้าจอไม่ได้ทำให้คุณค่าของเนื้อหานั้นลดลง ดังนั้นในเชิงโครงสร้างสำนักพิมพ์ก็เลยไม่สามารถที่จะตัดค่าลิขสิทธิ์ออกได้ แม้ว่าต้นทุนกระดาษจะหายไปแล้วก็ตาม ถัดไปนะคะก็คือต้นทุนที่สำคัญมากๆอีกต้นทุนหนึ่ง แต่ว่าคนอ่านแทบไม่เคยเห็น ก็คือระบบป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์หรือว่า DRM Digital Rights Management DRM คือเหตุผลที่ทำให้ eBook บางเล่มย้ายเครื่องไม่ได้ค่ะ ส่งต่อไม่ได้หรือว่าเปิดอ่านได้เฉพาะแค่ในแอปที่กำหนดเท่านั้นจากมุมมองของเราใช่ไหมคะที่เป็นคนอ่าน มันอาจจะดูยุ่งยากแล้วก็บางครั้งก็ให้ความรู้สึกว่า ซื้อแล้วเราก็ควรจะได้เป็นเจ้าของมันจริงๆหรือเปล่า อันนี้มันเหมือนกับว่าเราแบบไม่ได้เป็นเจ้าของจริงๆเหมือนไปยืมอ่านด้วยซ้ำ แต่ว่าจากมุมมองของสำนักพิมพ์แล้วก็นักเขียน DRM คือเส้นบางๆที่กั้นระหว่างรายได้กับการ Copy อย่างไม่จำกัดค่ะ การพัฒนาแล้วก็ดูแลระบบของ DRM ไม่ใช่เรื่องที่แบบราคาถูกๆเลยนะ เพราะว่ามันจะต้องมีการเข้ารหัสไฟล์ มีระบบยืนยันตัวตนผู้ใช้ แล้วก็มีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องเพื่อรับกับการละเมิดรูปแบบใหม่ๆค่ะ การพัฒนาแล้วก็ดูแลระบบ DRM ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าราคาถูกๆเลยนะคะ คือมันจะต้องมีการเข้ารหัสไฟล์มีระบบยืนยันตัวตนผู้ใช้แล้วก็มีการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง เพื่อรับมือกับการละเมิดรูปแบบใหม่ๆ เกร็ดความรู้ที่น่าสนใจก็คือ แพลตฟอร์มขนาดใหญ่อย่าง Amazon Kindle ลงทุนเงินจำนวนมหาศาลในระบบจัดเก็บข้อมูลแล้วก็การเข้ารหัส มีรายงานว่าค่าใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ความปลอดภัยดิจิทัลอยู่ในระดับหลายล้านดอลลาร์ต่อปี เพื่อแบบว่าปกป้องทั้งเนื้อหาแล้วก็ผู้ถือสิทธิ์ ไม่ใช่แค่เพื่อขายหนังสือแต่ว่าเพื่อรักษาความเชื่อมั่นของทั้งระบบไว้ค่ะ และแน่นอนว่าต้นทุนระดับนี้ย่อมถูกเฉลี่ยลงมาในราคาของ eBook แต่ละเล่มไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถัดมานะคะก็คือต้นทุนของแพลตฟอร์มค่ะ eBook ไม่ได้ลอยอยู่ในอากาศ มันต้องมีแอป ต้องมีเซิร์ฟเวอร์ ต้องมีระบบจัดเก็บ แล้วก็มีทีมดูแล ต้องมีการอัปเดตให้รองรับอุปกรณ์ใหม่ๆ สำนักพิมพ์จำนวนมากไม่ได้ขาย eBook ด้วยตัวเอง แต่ว่าจะต้องพึ่งแพลตฟอร์มกลางเนาะ ซึ่งมันมักจะหักค่าธรรมเนียมในอัตราประมาณ 30-40% ของราคาขายเลยนะคะ นั่นหมายความว่า eBook ราคา 300 บาท เงินจำนวนไม่น้อยไม่ได้ไปถึงนักเขียนหรือว่าสำนักพิมพ์โดยตรง เมื่อรวมค่าลิขสิทธิ์ค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มแล้วก็ต้นทุนระบบ ก็จะเหลือพื้นที่ให้กับการลดราคาซึ่งแบบมันก็จะแคบกว่าที่เราคิดมากๆ และยังมีต้นทุนอีกขั้นหนึ่งที่หลายคนไม่ค่อยพูดถึงก็คือภาษีดิจิทัลนั่นเอง ในหลายประเทศรวมถึงบางช่วงในประเทศไทย สินค้าดิจิทัลไม่ได้รับสิทธิ์ และก็ประโยชน์ทางภาษีแบบเดียวกับหนังสือเล่ม ซึ่งในหลายกรณีหนังสือทางกายภาพแบบที่เป็นเล่มๆก็จะได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะว่าถูกมองว่ามันเป็นสินค้าทางวัฒนธรรมแล้วก็การศึกษา แต่ eBook กลับถูกจัดเป็นบริการทางดิจิทัล ซึ่งต้องเสียภาษีในอัตราปกติ ผลลัพธ์ก็คือหนังสือที่ไม่มีรูปไม่มีน้ำหนัก แล้วก็ไม่มีต้นทุนขนส่งนั่นแหละ กลับต้องแบกรับภาษีในสัดส่วนที่สูงกว่าหนังสือที่จับต้องได้จริงๆ เมื่อมองมาถึงตรงนี้เราก็อาจจะเริ่มเข้าใจแล้วว่า ต้นทุนไม่ได้หายไปมันแค่เปลี่ยนรูป จากกระดาษกลายเป็นระบบ จากโรงพิมพ์กลายเป็นเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็จากค่าขนส่งกลายเป็นค่าความปลอดภัยทางดิจิทัลแทน หลังจากที่เราได้เข้าใจเรื่องต้นทุนที่มองไม่เห็นกันไปแล้ว หลายคนก็อาจจะเริ่มคิดว่า ถ้าอย่างนั้นก็ขายแค่ eBook เยอะๆสิ ขายถูกหน่อยแต่ว่าจำนวนมากๆ เดี๋ยวรายได้รวมก็น่าจะพอไหวอยู่นะ ฟังดูเหมือนเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลมากนะคะ แล้วก็ในบางประเทศมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆซะด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองกลับมาที่บริบทของประเทศไทย เราจะพบความจริงข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ ยอดขาย eBook ในตลาดไทย ยังไม่สูงพอจะทดแทนรายได้จากหนังสือเล่มได้จริงๆค่ะ ในเชิงโครงสร้างเนี่ย หนังสือเล่มยังคงเป็นรายได้หลักของสำนักพิมพ์ไทยจำนวนมาก ไม่ใช่แค่ว่าเพราะคนไทยยังชอบจับเล่ม แต่เพราะพฤติกรรมการซื้อยังผูกอยู่กับร้านหนังสือ งานสัปดาห์หนังสือที่เราไปแบบล้มละลายกันนะคะ หรือว่าการซื้อแบบเห็นเล่มแล้วอยากได้ eBook ในประเทศไทยยังเป็นแค่ตลาดเสริมไม่ใช่ตลาดหลัก นั่นหมายความว่าถ้าวันหนึ่งสำนักพิมพ์ตัดสินใจตั้งราคา eBook ให้ถูกลงมากๆ สิ่งที่อาจเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่ยอดขายรวมที่เพิ่มขึ้น แต่ว่ามันคือสิ่งที่เรียกว่าการย้ายยอดขายค่ะ คนที่เคยซื้อหนังสือเล่มก็อาจหันมาซื้อ eBook แทนเพราะว่าราคาถูกกว่า สะดวกกว่าแล้วก็ไม่ต้องแบกกลับบ้าน ผลลัพธ์คือยอดขายหนังสือเล่มลดลงแต่ว่ายอดขาย eBook เพิ่มขึ้น กลับกันมันยังไม่มากพอที่จะชดเชยในส่วนที่หายไปของหนังสือเล่มด้วยซ้ำสำหรับสำนักพิมพ์ที่ขนาดเล็กถึงกลางสถานการณ์แบบนี้ มันไม่ใช่แค่กำไรน้อยลงแต่ว่ามันคือความเสี่ยงต่อการอยู่รอดเลยนะคะ นี่คือเหตุผลที่ทำให้ eBook ไทยมักถูกตั้งราคาให้ใกล้เคียงกับหนังสือเล่ม ไม่ใช่เพราะว่าไม่ได้อยากลดราคาแต่ว่าเพราะต้องการรักษาสมดุลรายได้ พูดง่ายๆคือถ้า eBook กับเล่มราคาใกล้กัน ผู้อ่านจะเลือกจากรูปแบบที่ชอบมากกว่าเลือกจากราคาที่ถูกกว่าอย่างชัดเจน และนั่นช่วยให้หนังสือเล่มซึ่งยังเป็นเสาหลักของรายได้ไม่ถูกดึงออกจากระบบเร็วเกินไป นอกจากเรื่องโครงสร้างตลาดแล้วก็ยังมีปัจจัยที่ส่งผลต่อราคามากอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งก็คือค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้นะคะ ที่ว่าแพลตฟอร์มก็จะเก็บค่าธรรมเนียมอยู่ในอัตราประมาณ 30-40% ซึ่งตัวเลขเนี้ยก็ใกล้เคียงกับแพลตฟอร์มระดับโลกอย่าง Amazon Kindle หรือว่า Apple Books ซึ่งเป็นอัตราที่ใช้ในทั่วไปเนาะในอุตสาหกรรมดิจิทัลไม่ว่าจะเป็นแอปหรือว่าเพลงหรือว่าหนังสือเอง ลองนึกภาพง่ายๆ eBook 300 หักค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มไป 30-40% เงินเหลือให้สำนักพิมพ์อาจจะไม่ถึง 200 บาท เงินก้อนนี้จะต้องแบ่งไปเป็นลิขสิทธิ์นักเขียนค่าทีมบรรณาธิการค่าการตลาดและก็ต้นทุนระบบที่เราคุยกันไป ถ้าสำนักพิมพ์ตัดสินใจที่จะตั้งราคา eBook ให้ต่ำกว่านี้มากๆ พื้นที่กำไรก็แทบจะหายไปในทันที และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้การลดราคา eBook แบบแรงๆเนี่ยไม่ใช่ทางเลือกที่ทำได้ง่าย โดยเฉพาะกับสำนักพิมพ์ที่ไม่ได้มีปริมาณขายระดับมหาศาล ในมุมของนักเขียนภาพนี้ก็จะยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก นักเขียนจำนวนมากได้รับค่าลิขสิทธิ์ในรูปแบบต่อเล่ม หรือว่าคิดจากเปอร์เซ็นต์ราคาปก โดยไม่ได้แยกอัตราระหว่าง eBook กับหนังสือเล่มอย่างชัดเจน นั่นหมายความว่าสำหรับนักเขียน eBook กับแบบเป็นเล่มอะค่ะ คือการซื้อขายเนื้อหาเดียวกัน ที่ควรจะได้รับค่าตอบแทนใกล้เคียงกัน ถ้า eBook ถูกตั้งราคาให้ต่ำลงมาก โดยที่อัตราค่าลิขสิทธิ์แทบไม่เปลี่ยนเลย ผลกระทบก็จะตกอยู่กับสำนักพิมพ์โดยตรง แต่ถ้าจะลดค่าลิขสิทธิ์ eBook คำถามใหม่ก็จะเกิดขึ้นทันทีว่า แล้วความยุติธรรมต่อผู้สร้างสรรค์ผลงานเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหน ทั้งหมดนี้ก็เลยทำให้เราเริ่มเห็นว่า ราคา eBook ของไทยไม่ใช่ผลลัพธ์ของความไม่เข้าใจตลาด แต่ว่ามันคือผลลัพธ์ของการประคองระบบ เป็นการเดินบนเส้นบางๆ ระหว่างการปรับตัวเข้าสู่ดิจิทัลกับการรักษาโครงสร้างเดิมไม่ให้พังลงนั่นเองค่ะพูดมาถึงตรงนี้ฝันคิดว่าหลายๆคนก็คงจะมีคำค้านในใจกันอยู่เหมือนกันนี่แหละ เพราะว่าอาจจะเกิดว่าใครเคยไปดูคลิปตัว e-reader ที่ฝันทำไว้เป็นคู่มือการใช้งานนะคะ ตอนนั้นฝันได้บอกว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะซื้อ eBook ในราคาที่ถูกแสนถูก0บาทหรือ35บาทได้จากใน Kindle ด้วยซ้ำ ทำไม Kindle ยังทำได้อะราคาคือถูกมากจริงๆ คือจริงๆแล้วหนังสือจำนวนมากใน Kindle มีราคาที่ถ้าแปลงเป็นเงินบาทแล้วเราก็มักจะเผลอคิดว่าถูกกว่าหนังสือไทยตั้งเยอะ ทั้งที่รายได้ของเขาก็มากกว่าเราอีก ทำไมเขาทำได้อะ แล้วทำไมในประเทศไทยถึงทำไม่ได้ล่ะ คำตอบสั้นๆเลยนะคะที่ฝันไปทำการบ้านมาให้ก็คือ เพราะว่าโลกของเขาอะมันไม่ใช่โลกเดียวกับตลาดหนังสือไทยนั่นเอง ถ้าเราลองมองไปที่สหรัฐอเมริกาหรือว่าญี่ปุ่นก็ได้ สิ่งแรกเลยที่ต่างกันอย่างชัดเจนก็คือขนาดของผู้อ่าน eBook ค่ะ ในประเทศเหล่านี้ eBook ไม่ได้เป็นแค่ทางเลือกเนาะ แต่ว่าเป็นรูปแบบหลักเลยด้วยซ้ำของการอ่านสำหรับคนจำนวนมาก คนอ่านบน Kindle บน iPad บนมือถือ หรือว่าอ่านบนเครื่องอ่าน e-reader แบบนี้โดยเฉพาะ และก็อ่านกันเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันเลยด้วย เมื่อฐานผู้อ่านมีขนาดใหญ่มาก ตลาดก็เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าระบบ mass market ในระบบนี้สำนักพิมพ์แล้วก็แพลตฟอร์มไม่จำเป็นที่จะต้องทำกำไรจากหนังสือทีละเล่มในราคาสูง แต่ว่าใช้วิธีกำไรต่อเล่มต่ำแต่รายได้จำนวนมากเพราะว่าขายได้จำนวนเยอะนั่นเอง ลองนึกภาพง่ายๆว่าแบบหนังสือราคา $5 อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่ารายได้เป็นแสนเล่ม รายได้รวมก็ย่อมมหาศาล แต่ว่าในตลาดที่ขายกันได้เพียงหลักพันราคาต่อเล่มจึงต้องสูงขึ้นเพื่อให้ระบบอยู่รอด นี่คือความแตกต่างเชิงโครงสร้างที่ไม่ใช่แค่ความใจดีหรือว่าใจร้ายของผู้ขาย อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากก็คือการแข่งขัน ในตลาดอย่างสหรัฐหรือว่ายุโรป Kindle ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ แต่ว่ามี Apple Books มี Kobo Google Play Books แล้วก็แพลตฟอร์มย่อยๆอื่นๆ ทำให้การแข่งขันที่สูงมาก ราคาก็เลยกลายเป็นเครื่องมือหลักในการดึงผู้อ่าน แพลตฟอร์มหนึ่งถ้าเกิดเขาไม่ได้จัดโปร อีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็ต้องจัด ถ้าเล่มเนี้ยราคาเต็ม อีกที่หนึ่งอาจจะลดทันที ผลลัพธ์ก็คือผู้อ่านคุ้นชินกับการเห็น eBook ลดราคาค่ะ โปรรายวัน โปรรายสัปดาห์ โปรตามอัลกอริทึม ซึ่งนำเราไปสู่เกร็ดความรู้ที่น่าสนใจมากนั่นก็คือ ระบบ Dynamic Pricing ของ Kindle ค่ะ Dynamic Pricing คืออะไร มันคือระบบที่ราคาไม่ได้ตายตัว แต่ว่าราคาหนังสือสามารถเปลี่ยนได้ตามความต้องการของตลาด พฤติกรรมการซื้อแล้วก็ความนิยมในเวลานั้น ถ้าเกิดว่าหนังสือเล่มนึงขายดีมากๆ ระบบก็อาจจะลดราคาลงเพื่อดึงให้นักอ่านใหม่เข้ามาอ่านมากขึ้น ในบางกรณีการลดราคาไม่ได้ทำให้รายได้รวมลดลง แต่ว่ากลับเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าจำนวนผู้อ่านเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด เนี่ยคือแนวคิดแบบแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ ที่มองหนังสือไม่ใช่แค่สินค้าเดียว แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศทั้งหมดค่ะ หนังสือราคาถูกก็อาจทำให้คนเข้ามาใช้ Kindle มากขึ้น สมัครบริการอื่นหรือว่าผูกพันกับแพลตฟอร์มในระยะยาว เมื่อมองจากมุมเนี้ย เราจะเห็นว่า eBook ราคาถูกของ Kindle ไม่ได้ยืนอยู่ด้วยตัวมันเอง แต่ว่ายืนอยู่บนตลาดขนาดใหญ่ ข้อมูลผู้ใช้จำนวนมหาศาล แล้วก็ระบบที่ออกแบบมาเพื่อการเข้าถึงเป็นหลัก และเนี่ยเองคือสิ่งที่เชื่อมโยงอีกความแตกต่างที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือวัฒนธรรมการอ่านค่ะ ในหลายประเทศ การอ่านถูกมองว่าเป็นการเข้าถึงเนื้อหา มากกว่าการครอบครองวัตถุ คนเป็นจำนวนมากไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมีหนังสือบนเล่มบนชั้น ขอแค่อ่านได้เข้าถึงได้ง่าย แล้วก็อ่านได้ทันทีเมื่ออยากอ่าน หนังสือในมุมเนี้ยคล้ายกับเพลงหรือว่าภาพยนตร์ คือเป็นประสบการณ์ไม่ใช่ของสะสม ตรงกันข้ามกับวัฒนธรรมการอ่านของไทยที่ยังมองว่าเล่มหนังสือมีคุณค่าทางใจสูงมากๆ เราชอบจับชอบสะสมชอบวางบนชั้น ชอบเห็นแบบว่าสั่นเรียงกัน เมื่อวัฒนธรรมยังเน้นการมีมากกว่าการเข้าถึง eBook ก็เลยไม่สามารถที่จะเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ และเมื่อ eBook ยังไม่ใช่กระแสหลัก ราคาก็อาจจะไม่สามารถที่จะลดให้มันถูกลงได้ขนาดนั้น แบบที่เกิดขึ้นในตลาดขนาดใหญ่ ดังนั้นคำถามที่ว่าทำไม Kindle ถึงขายถูก อาจไม่ใช่แค่เรื่องของราคาแต่ว่าเรื่องของระบบด้วย ระบบที่มีผู้อ่านจำนวนมาก ที่มีการแข่งขันสูง แล้วก็มองการอ่านเป็นการเข้าถึงไม่ใช่การสะสม พอเราเข้าใจจุดเนี้ย เราก็จะเริ่มเห็นว่าการเปรียบเทียบราคา eBook ไทยกับ Kindle มันไม่ใช่แค่การเปรียบเทียบของสินค้า2ชิ้นแล้วอะค่ะ แต่มันคือการเปรียบเทียบ2โลกที่ทำงานต่างกันโดยสิ้นเชิง เมื่อลองมองย้อนกลับมาทั้งหมด ตั้งแต่ต้นทุนที่มองไม่เห็น เกมราคาของสำนักพิมพ์ แล้วก็ระบบแพลตฟอร์ม ไปจนถึงวัฒนธรรมการอ่านของแต่ละประเทศ เราก็จะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่าราคาของ eBook ไม่ได้ถูกกำหนดขึ้นมาแบบสุ่ม แล้วก็ไม่ได้แพงเพราะใครคนใดคนหนึ่งใจร้าย แต่คำถามสำคัญที่สุดอาจไม่ใช่ทำไม eBook ถึงแพง แต่ว่าเป็นเรากำลังจ่ายเงินเพื่ออะไรกันแน่ ในโลกอุดมคติราคา eBook ควรจะสะท้อนต้นทุนที่ลดลง ไม่มีค่ากระดาษราคาขนส่งหรือว่าคลังสินค้า แต่ว่าในโลกความจริงราคานั้นกลับสะท้อนมากกว่านั้น มันสะท้อนโครงสร้างตลาด สะท้อนการประคองรายได้ของทั้งระบบ สะท้อนความกลัวว่าถ้าเกิดปรับตัวเร็วเกินไป วงการหนังสืออาจจะล้มก่อนที่จะเปลี่ยนผ่านได้สำเร็จ และเหนือสิ่งอื่นใดมันสะท้อนคุณค่าที่สังคมให้กับการอ่าน ถ้าการอ่านของเรายังถูกมองว่ามันเป็นของเฉพาะกลุ่ม เป็นงานอดิเรกไม่ใช่พื้นฐานชีวิต ราคาหนังสือไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใดก็ยากที่จะถูกทำให้เข้าถึงได้จริง แต่ถ้าเกิดว่าเรามองจากมุมของผู้บริโภค ต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า ความไม่พอใจเรื่องราคา eBook เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะในฐานะผู้อ่าน เรากำลังจ่ายเงินเกือบเท่าหนังสือเล่ม แต่ได้ประสบการณ์ที่แตกต่าง ไม่มีของสะสม ไม่ได้จับ ไม่ได้เก็บ ไม่ได้ส่งต่อ ถ้าระบบยังบอกให้เราเข้าใจหน่อยนะ โดยที่ราคาไม่เปลี่ยน ความรู้สึกไม่คุ้มค่าก็จะค่อยๆสะสมแล้ววันหนึ่ง ผู้อ่านอาจไม่ได้หายไปแค่จาก eBook แต่ว่า อาจจะหายไปจากการอ่านทั้งหมดเลยก็ได้ คำถามเรื่องทิศทางราคา eBook จึงไม่ควรถูกตั้งว่าควรถูกลงหรือไม่ แต่ควรถามว่าเราจะทำยังไงให้ราคานั้นน่ะ มันยุติธรรมกับทั้งคนอ่านแล้วก็ ยังทำให้ระบบอยู่รอดได้จริง ถ้าเราอยากเห็น eBook ถูกลงในระยะยาว เงื่อนไขนั้นก็มีได้แค่ข้อเดียวค่ะ คือเราต้องมีผู้อ่านมากขึ้น เพราะตลาดแบบ mass market ทำให้ราคาต่อเล่มต่ำลงได้จริง เราจะต้องมีระบบที่ยั่งยืนทั้งในแง่ของแพลตฟอร์ม โมเดลราคา แล้วก็การแบ่งรายได้ที่ไม่บีบทั้งสำนักพิมพ์แล้วก็นักเขียน และในระดับโครงสร้าง รัฐอาจมีบทบาทมากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการลดภาษีดิจิทัล การสนับสนุนลิขสิทธิ์หรือว่าการมองเห็นหนังสือเป็นสาธารณูปโภคทางปัญญา ไม่ใช่แค่สินค้าเชิงพาณิชย์ แต่ทั้งหมดเนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเกิดเราไม่กลับมาถามตัวเองก่อนว่า ในฐานะสังคมเราให้ค่ากับการอ่านมากแค่ไหน เพราะสุดท้ายแล้วราคา eBook ไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขบนหน้าจอ มันคือบทสนทนาระหว่างคนอ่าน คนเขียน สำนักพิมพ์ แพลตฟอร์ม แล้วก็สังคมโดยรวม และบางทีคำตอบอาจไม่ใช่แค่การเลือกระหว่างหนังสือเล่มหรือว่า eBook แต่อยู่ที่ว่า เราจะทำอย่างไร ให้การอ่าน ยังเป็นพื้นที่ที่ทุกคนรู้สึกว่า เข้าถึงได้แล้วก็คุ้มค่าที่จะอยู่ด้วย ไม่ว่าจะอยู่บนกระดาษ บนจอ หนังสือยังมีค่า ถ้าเรายังให้ค่ากับการอ่าน